ยวมาดูข้อนี้กันนะครับ ข้อนี้เนี่ย จะเห็นว่าตัวเลขมันไม่เยอะนะครับ ตัวเลขมันไม่เยอะผมเดาว่ามันอาจจะเป็นอนุกรมชุดเดียว นะครับ เวลาคิดอะไรไม่ออกเนาะ หรือที่มันน้อยอะไรเงี้ย เขียนก่อนก็ได้ ลอกโจทย์เขามีที่ว่างให้อยู่แล้วเวลาสอบนะครับ พอมันเป็นอนุกรมชุดเดียวเนี่ย เราก็ต้องเดานะฮะ ตอนแรกเราเห็นไหมว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ มันก็น่าจะมีการแบบ เอ๊ะ มันเอาอะไรมาบวกกันแล้วได้ตัวถัดไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อ่ะ ผมก็ลองหาระยะห่าง ความต่างดูนะครับ 15 ไป 29 เท่ากับ 14 เนาะ 29 ไป 56 บวกเท่าไหร่ดีครับ 29 ไป 56 บวกด้วย 27 นะครับ 56 ไป 108 บวกด้วย 52 108 ไป 208 นี่ง่ายเลย บวกด้วย 100 นะครับ ใครที่ลบเลขไม่ทันอะไรเนี่ย อาจจะพอช่วยก่อน แล้วก็เดี๋ยว มาดูก็ได้นะครับ ว่าลบเรามาบวกลบได้เท่ากันไหมนะครับ โอเค 14 ไป 27 ห่างกันเท่าไหร่ครับ 13 27 ไป 52 ห่างกันไป 25 นะครับ 52 ไป 100 ห่างกันอยู่ 48 นะครับ โอ้โห ยังไม่เห็นอะไรเลยนะ <laughs> เอาจริงๆตอนนี้ผมยังไม่เห็นอะไรเลยนะ 13 ไป 25 คือ 12 ครับ 25 ไป 48 คือ 23 ครับ ยอมรับตามตรงครับว่าไม่เห็นเสียเวลามากนะครับ ผมผิดพลาดเองขออภัยครับ ผมลบครับ แสดงว่าอันนี้ผมมาผิดทางครับ นะครับ มองยังไงดีล่ะครับเนี่ย 15 ไป 29 เอ๊ะ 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 29 ไป 56ผมเห็นอะไรบางอย่างละ 56 ไป 108 ผมเห็นอะไรละ ผมจะสังเกตไหม 10 15 เนี่ย คูณ 2 เนี่ย ได้ 30 นะแต่ตัวนี้มันเป็น 29 ไว้เฮ้ย29 คูณ 2 เนี่ย มันได้เท่าไหร่9 2 18 ทด 1 2บวก4เป็น2คูณ2เป็น4บวก1เป็น5 58 แต่อันนี้มัน 56ไว้เฮ้ย56 56คูณ2เท่าไหร่56คูณ2 6 2 12ทด1 5 2 10บวก1เป็น112อันนี้เป็น108เฮ้ยเฮ้ย มันมีอะไรน่าสนใจนะเนี่ย เขียนแล้วกันอ่ะ ใครเห็นอย่างนี้เขียนดีกว่า เห็นแน่นอน เขียนดีกว่า นะครับ นะเวลาทำในห้องสอบนะคิดอะไรไม่ออกเขียนไปก่อน นะครับเขียนเขียนเขียนแล้วเขียนไปพูดในใจไปคิดในใจไป เราจะรู้สึกว่าเราจะเห็นความสัมพันธ์ว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเราจะเอ๊ะเองครับเชื่อผม15เมื่อกี้ผมบอกเลยนะคูณ2ใช่ป่ะ ผมได้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ผมบอก15คูณ2ได้แล้วผมไม่ต้องบอกทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะ15คูณ2เป็น30 แต่ตรงนี้มันเป็นอะไรนะ ตรงนี้มันคืออะไรนะ29ทำไงให้30เป็น29ลบ1ถูกป่ะ ผมมาเล่นต่อดี ผมคูณ2นะ29คูณ2ได้เท่าไหร่ครับ9 2 18ทด1 2คูณ2เป็น4 58แต่ตรงนี้มันเป็นอะไรครับ สีแดง ขออภัย ขออภัย56คูณ2อ่ะเดี๋ยวก่อนอ่ะ ลืม58เนี่ย มันทำไงให้เป็น56ลบ2ถูกป่ะ โอเค โอเค เห็นแล้วนะ เริ่มเห็นแล้วนะ เริ่มเห็นแล้วนะ ใส่ตัวนี้ต้องลบ3แน่เลยผมเดาแต่ดูก่อน6คูณ2เป็นเท่าไหร่ครับ12ทด1 5คูณ2เป็น10 112ลบ3ชัวร์ผมเดาเลย นี่ ได้เท่าไหร่ครับ108ป่ะ ไม่ใช่นะ <laughs> ผมเดาผิดนะ112ลบ3มันได้109นะ แต่ตัวเนี้ยโจทย์มันเป็น108แสดงว่ามันลบอะไรฮะ มันต้องลบ4เอาเลยเฮ้ย หรือที่ผมเดามันจะผิดวะเนี่ย คือที่ผมคิดไว้เนี่ยว่ามันจะผิดหรือเปล่าอ่ะลองดูก่อน ลองดูก่อน108คูณ2ครับ8 2 16ทด1 1 2 1 2 216ทำยังไงให้เป็น108 208ครับ ลบด้วย8ถูกไหมครับ เห็นไหมฮะ เฮ้ย ผมเห็นนะครับ ผมเห็นแล้วครับ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม เห็นเป็นเพื่อนผมหน่อย นะครับ เห็นเป็นเพื่อนผมหน่อย โอ้ย นะครับ ขออภัย 1ไป2 2ไป4 4ไป8 1คูณ2ได้2 2คูณ2ได้4 4คูณ2ได้8แสดงว่าตัวนี้น่าจะเป็นลบเลยฮะ กลับมาสีแดง ตัวนี้น่าจะเป็นลบ8คูณ2เป็น16ถูกปะ แล้วทำไงดีที่จะได้ตัวนี้มา จะทำไงให้ได้ตัวนี้ ก็ต้องเอา208ทำไงฮะ208คูณ2ถูกปะ8 2 16ทด1 1 2 2 4 416ลบ16ได้เท่าไหร่ครับ416ลบ16ได้ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก400ครับ มี choice ไหม มีครับ กาเลยครับ400